สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะให้มาดูกันเนาะ วันๆพวกเราทำอะไรบ้าง ช่วงฤดูร้อน พวกเราก็จะเดิน ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่เดินนะคะ ก็เหมือนไปแคมปิ้ง รถนะคะ ก็จะมาเห็นแกะ เราก็จะแวะ ทักทายแกะหน่อยนึง เขียวชอุ่มมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพวกเขาไว้แกะแล้วมั้งเราก็ไม่เคยรู้เนาะ สังเกตดีๆนะคะทุกคน อันนั้นมันคือทางนะคะ ทางขึ้นคดเคี้ยวเลี้ยวขึ้นไป ข้างบนมันจะมีน้ำแข็งอยู่เนาะ แต่ช่วงซัมเมอร์มันยังมีน้ำแข็งอยู่นะคะ สวยนะคะทุกคน สวยมาก อยากให้ทุกคนมาเที่ยว อากาศบริสุทธิ์ด้วย ได้หายใจเต็มปอด วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันของเรา ที่ใช้แบบฟุ่มเฟือยมาก บางวันก็เหนื่อยค่ะ <laughs> ก็เดินเที่ยว สวัสดีค่ะ